โอ้ย ใจคอไม่ค่อยดีเลย เจ้าหนูไรก็ยังไม่กลับ
อ้าว
ก็ยังไม่
มาแล้วครับไอ้ตัวแสบ
อุ้ยเดี๋ยว ไอ้
แม่
เวียง
ปิดหน้าต่างก่อนปิดหน้าต่างแล้ว
ปิดหน้าต่าง
ปิดหน้าต่างก่อน
เอาทำไมแล้วน่ะ เป็นอะไรเนี่ย
แม่ เกิดเรื่องใหญ่แล้วแม่
ไอ้เวียงวิ่งหน้าตาตื่นมามีอะไรเป็นอะไร
ฉันเกิดเรื่องใหญ่แล้วแม่คือว่าฉันเนี่ยไปแข่งเรือแล้วฉันทำเรือพระที่นั่งล่มแล้วแม่
เรือพระเจ้าชิบหายแล้ว
ใช่นะแม่
ไอ้
ทำไงดีทหารตามจับตัวฉันมาแม่เปิดใต้ถุนบ้านฉันจะมุดลงไปเนี่ยแม่
เวียง ไม่ได้ ไอ้เวียง ทำไมมึงทำเรื่องใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะฉันทำยังไงอะแม่
มึงรู้ไหม ว่ามึงทำแบบนี้นะความผิดมึงนะไม่ใช่เบาๆเลยนะ มึงอาจจะต้องโทษประหารชีวิตก็ได้เวียง
คือ แม่ ช่วยฉันด้วย ฉันจะทำยังไงดีอะแม่
บ้านเรานะมันหลังแค่นี้ไอ้เวียงเอาอย่างนี้
ฉันแอบใต้หมอนได้ไหม
ไม่ได้ มึงจะบ้าหรือไง ไปรอแม่ที่นา นะที่นาตรงนั้นน่ะไม่มีใครเข้าถึงไปรอแม่ที่นาเดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้
ฉันหิวข้าวแม่ฉันกินข้าวที่บ้านก่อนได้ไหม
เอ็งกินตอนนี้ไม่ทันแล้วไอ้เวียง
ทำไมอะแม่ฉันหิวข้าวนะแม่
ไปตอนนี้ไปรอแม่
ฉันออกทางนี้เหรอ
เดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้
ออกหน้าต่างนี่นะงั้นฉันไปก่อนนะแม่
เฮ้ยเอา
เฮ้ย เอาไอ้แม่เอ้ย
มึงจะออกหน้าต่างได้ยังไงแล้วมึงก็ออกไปประตูสิ
ปิดหน้าต่างก็ไม่บอกนะไม่ประตูได้แม่ รีบไปหาฉันนะแม่ ฉันรอแม่อยู่นะ แม่อย่าทิ้งฉันนะแม่
ไป ไม่ต้องห่วง
ถ้าใครมาถามแม่จะบอกนะว่าฉันอยู่
กูรู้แล้วมึงรีบไปเถอะ
ได้แม่ฉันไปก่อนแม่
โอ้
เจ้าเวียงต้องลงไปที่ปลายนาครับไม่งั้นทางการมาตามตัวครับ
ยเวียง ทางการมันไม่ไว้ตัวมึงไอ้เวียง ทำยังไงวะเนี่ย โอ้ย แล้วหนู เอ้า สายแล้วนี่หว่า ไอ้เวียงมันหิวข้าวลืมไปเดี๋ยวไปเอาข้าวไปให้เวียงก่อนนะเวียงรอแม่ก่อนนะลูก
ท่านผู้ชมครับถึงแม้จะเป็นลูกที่ชัง แต่ก็ไม่มีทางที่จะตัดแห่งความรักได้ ด้วยความเป็นห่วงลูกครับ เมื่อลูกลี้ภัยก็จำใจต้องเอาข้าวไปให้ลูกกินครับ ย้อนกลับมาทางด้านเจ้าเวียง สถานที่แห่งนี้คือปลายนา ท่านผู้ชมครับ นี่ก็ตะวันใกล้จะลับฟ้าแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าเวียงนั้น ได้หลบหนีทางการ มาอยู่ที่ปลายนา ตั้งแต่เช้าเกือบจะพลบค่ำเขายังไม่ได้ตกกินข้าวตัวถึงท้องเลยครับท่านผู้ชม
1รอบเปลี่ยนเสื้อผ้าปุ๊บตี 2กลับถึงบ้านตี 3พี่ยังได้นอนยาวตื่นสายพี่ไม่ไปทำงาน
ตื่นสายเลยต้องไปส่งน้องตอนเช้าไปเรียนพิเศษแล้วถึงจะกลับมานอนแต่กลับมานอนต่อได้
เรียนพิเศษ
ภาพเป็ดคอย
นะ
ไม่เห็นเลย
แล้วการถามได้กิน
มันหมายถึงวันอื่นหรือเปล่า หมายถึงว่าวันอื่นหรือเปล่า
ตั้งแต่ตะวันขึ้นจนตะวันใกล้จะลับฟ้า ผู้เป็นแม่ก็ยังไม่มาสักทีครับ
เขาก็มาเล่นตรงนี้นะ
ทำไมชีวิตของฉันต้องมาอยู่แบบนี้
ใกล้ละ
ต้องมาลำบากยากเข็ญ ร้อนก็ร้อน ข้าวปลาก็ยังไม่กิน ตอนนี้ไม่รู้ ว่าแม่ไอ้พวงจะอยู่ที่ไหน ฉันได้แต่เฝ้ารอแม่
ยังหนาวเลยตอนนี้ร้อน
แม่ไอ้พวง ฉันจะไม่ไหวแล้วนะแม่
เวียง โอ้ยโอ้ยเกือบไม่ทันแน่ ไกลก็ไกล นาตรงนี้น่ะฉันไม่ค่อยได้เข้ามาหรอกให้อีเวียงน่ะ มันอยู่ไปก่อนเพราะว่ามันไม่มีใครเข้ามาได้ เอาข้าวมาให้มันโอ้ยไอ้ เวียงมันอยู่ไหนวะ เวียง เวียงเอ้ย
แม่
ไอ้เวียง เอ้า
แม่
เวียงเป็นไงลูกหิวข้าวไหมแม่นะเอาข้าวไป เอา ไอ้เวียง เอ็งหิวข้าวจนหน้ามืดตามัวเลยเหรอลูก แม่น่ะเดินมาไกลนู่น นี่ไม่มีใครเห็นนะเอ็งไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าไม่มีใครกล้าถามแม่แล้วว่าเอ็งอยู่ไหนนี่แม่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันว่าเอางี้แม่รอมากินพร้อมเองที่บ้านเดี๋ยวให้หนูไลอยู่มาแม่กินด้วยนะลูกนะ โอ๊ย ไอ้เวียง โอ้ย นี่มึงหิวข้าว จนมึงไม่ห่วงแม่เลยหรือยังไง ฮะ มึงถามแม่บ้างสิแม่เหนื่อยไหมแม่ไกลไหม ฮะ แม่กินข้าวหรือยังกูก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันเนี่ยหุงข้าวมาใหม่ๆร้อนๆเลยมากินกับลูกไงกูว่ามันเหงาวะสิก็เลยมานั่งกินเป็นเพื่อนมันมาเวียงลูกมา แม่กินด้วยนะ อีเวียง อีลูกเวร มึงหิวข้าว กูรีบมา เอาข้าวมาให้มึงกิน มึงคิดจะถามกูสักคำไหม แม่ แม่ร้อนไหม แม่เหนื่อยไหม แม่กินข้าวหรือยัง แม่มากินข้าวด้วยกัน มึงถามกูบ้างไหม กูเดินมาไกลร้อนก็ร้อน ด้วยความเป็นห่วงมึงเนี่ย ไอ้เวียง มึงฟังกูอยู่ไหมฮะมึงเอามาให้แม่กินบ้างเอามาดิ มึงเอามาให้แม่กินบ้างมา เนี่ยแหละนะ เขาว่ามีลูกดี ก็นับว่ามีบุญ ดูลูกฉันสิ มึงเห็นลูกบ้านอื่นเขาไหม มึงดูอย่างหนูไลเขาสิ เขาไม่ใช่ลูกกู แต่เขาก็ยังดีกับกู พูดกับกูไม่เคยทำให้กูเจ็บช้ำน้ำใจสักนิด มึงเนี่ยลูกกู ฮะ มึงรักกูบ้างไหมเวียมึงรักกูบ้างไหม จะโทษพ่อมันก็ไม่ได้ พ่อมึงน่ะเขาเคยไม่ดีมาก่อน แต่พอเขารู้ ว่าเขามีมึง เขา เขาก็เป็นคนดี เขารักกูรักมึง มึงหิวมากใช่ไหม มึงหิวมากใช่ไหมอ่ะมึงกินเข้าไป มึงกินเข้าไป กินไปเลยมึงกินเข้าไป มึงกินเข้าไป มึงกินไปเลยมึงหิวมากใช่ไหม คนอย่างมึงไงเวียง ลูกอย่างมึงนะ ไอ้หมาจะเกิด ไอ้ชิงหมาตาย ไม่ได้ หยุด อย่า มึงทำอะไรกู
เจ้าเวียงทนไม่ไหวครับจึงฟาดไปที่อก เลือดกระจายครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เจ้าเวียงทำลงไปเมื่อกี้ เขาหาได้รู้ตัวไหม ว่าตอนนี้แม่ของเขา ได้กลายเป็นศพแล้ว
แดกไป มึงอยากแดกมึงแดกไป อยู่บ้านไม่แดกให้เรียบร้อย มาถึงนี่มึงมาแย่งกูแดก กูถามมึงสักคำ มึงเคยเห็นกูเป็นลูกบ้างไหมวะ ถ้ามึงไม่เคยเห็นกูเป็นลูก มึงจะทำให้กูเกิดมาทำไม กูหิวข้าวกูรอมึงตั้งนาน แทนที่จะให้กูได้กิน มายืนบ่นยืนด่า มึงด่ากูทุกวัน มึงไม่เบื่อบ้างยังไงวะ มึงอยากแดกมึงแดกไปเลย ไม่อยากจะทะเลาะกับมึงเลยนะ แต่คนอย่างกูมันก็น้อยใจเป็นเหมือนกัน มึงอยากแดกมึงแดกไป ไม่ต้องมาคุยกับกูเลย ถ้าแกอยากกินนะ แกกินไปเลย แกกินเสียให้อิ่มนะ แล้วแกก็กลับบ้านไปได้แล้ว ไม่ต้องมาทนลำบากอยู่กับฉันที่นี่ กลับบ้านไปดูแลไอ้ไรมันเถอะ ไม่ต้องห่วงฉัน ยังไงฉันก็ดูแลตัวเองได้ ที่นี่แหละ ยุงก็เยอะ แกรีบกินข้าว แล้วแกก็กลับบ้านไปเลย ทางนี้เดี๋ยวฉันอยู่ของฉันเอง แกไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะแม่
ตายนิ่งเลยนะตายเหมือนเลย
แม่ แม่ ไอ้พวง แม่ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะแม่ แม่ตื่นขึ้นมาสิแม่ ในเวียงใช่ไหม ในเวียงใช่ไหม
ใช่ครับ แม่ อย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมกลัวแล้วผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
แล้วนี่ใคร มันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้แม่ผมเองครับ
แม่มึงเหรอ แม่มึงเป็นอะไร
คือว่า แม่ผมเป็นไข้ครับ
เป็นไข้อะไร
เป็นไข้หัวหม้อครับ
ไข้หัวหม้อ หลบไป กูจะดูอาการแม่มึงให้
อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
เดี๋ยวกูช่วยแม่มึงเองอย่าหนีไปไหนนะ
แม่
จะต้องไปรับอาญาแผ่นดิน ห่วง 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 ทำไมสภาพเองเป็นแบบนี้ ห่วง พี่กลับเจ้าเจ็บแล้วห่วงพี่กลับบ้านได้แล้วทำไมเป็นแบบนี้ห่วง พี่กลับบ้านได้แล้วห่วง มึงตอบความจริงกูมา ทำไมแม่มึงเป็นแบบนี้
ผมทำไป ด้วยบันดาลโทสะ ผมเอาหม้อข้าว ตีหัวแม่ครับ ผมขอโทษ ลุงครับผมไม่ได้ตั้งใจ อารมณ์ชั่ววูบจริงๆครับลุง
มึงทำแม่มึงอย่างนี้ได้ยังไง แม่มึง เป็นทั้งแม่ เป็นทั้งพ่อในเวลาเดียวกัน กูจะถามมึงสักอย่าง มึงรู้ไหม ว่าพ่อมึงเป็นใคร ผมไม่รู้ อีพวงนี่ เมียกู มึง มันก็ลูกกูไง ชาติเดรัจฉาน มึงทำแม่มึงอย่างนี้ได้ยังไง มึงทำแม่มึงอย่างนี้ได้ยังไงมึงทำได้ยังไง ทำได้ยังไง ทำได้ยังไง มานี่มึงมาดูมึงมาดู ดู ดู ดูสภาพแม่มึง ทำแม่มึงอย่างนี้ได้ยังไง กูเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา กูดูได้อยู่แต่ไกลๆไม่สามารถเข้าใกล้พวกมึงได้ กูไม่คิดเลย ว่าไอ้เด็กคนนั้น มันจะเป็นมึง คนเลวยิ่งมึงไม่สมควรอยู่เป็นคนอีกต่อไป พวง เอาไอ้เด็กระยำนรกคนนี้ ไปอยู่ด้วยเถิดนะ กูจะถือว่า เลือดก้อนนี้ เอาให้หมามันกิน ตายเถิด เดรัจฉานเฮ้ย
หลวงราชเสนา เจ้าจะตั้งตนเป็นศาลเตี้ย ตัดสินใครโดยพลการไม่ได้ มีอะไร ทำไมไม่แจ้งข้า
เพราะในเวียง คนที่ทำเรือพระที่นั่งล่ม มันไม่ใช่ใครอื่น มันเป็นลูกชายของข้าพเจ้า สำร้าย มันเอาหม้อข้าว ทุบหัวแม่พวง สิ้นใจตายแล้วพุทธเจ้า
แม่พวงเป็นใคร
พี่สาวของรำแพง เมียข้าพเจ้า พี่สะใภ้ของฝ่าพระบาทไงพระเจ้าค่ะ
อย่าบอกว่าไอเด็กคนนี้มันฆ่าแม่ตัวเองอย่างนั้นเหรอ กูไม่นึกไม่ฝันเลยว่า ในแผ่นดินกู จะมีคนจิตใจเลวทรามเช่นมึง กูองค์เอกาทศรส เคยเสียใจเมื่อครั้งลำแพนสิ บัดเดี๋ยวนี้ไม่พวงก็มาเสีย เอาเถอะ คนอย่างมึงสมควรที่จะรับกรรม กูเอกาทศรสจะขอจารึกบันทึกประวัติ ให้ลูกหลานของกรุงศรีอยุธยาได้จำไว้ว่า ครั้งหนึ่งกูเอกาทศรส เคยมีผู้หญิงที่กูรักเป็นที่สุด ที่มีนามว่าลำแพน เพราะฉะนั้นสถานที่นี้ กูจะขอตั้งชื่อว่า ตำบลบ้านแพน ส่วนมึง รวงราชเสนา ผู้ที่เคยก่อกรรมทำชั่ว แต่กลับตนกลับใจเป็นคนดีได้ คนเยี่ยงมึง ขอให้คงความดีไว้เช่นนี้ กูจะขอจารึกณบ้านเจ้าเจ็ด ส